ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วสำหรับฮ้ายหลวงนะครับ วันนี้ก็เช่นเคย หาปลานะครับวันนี้มีตกปลานะครับ อยู่ห้องรองนะครับ วันนี้พี่โชคเอารถกันมา นี่ โฟร์วิวครับ เทที่แล้วก็มากันสี่คนนะครับรอบนี้มีน้องเตอร์นะครับ นี่ บังเตอร์ นี่มากันห้าคนนะครับ วันนี้เขาอยากบอกปักเบ็ด วันนี้เขาตกนะครับ ตกเบ็ดมานี่ เตรียมเฮีย เวียดนามขึ้นอย่างเดียว เวียดนามเช่นเคยนะครับฝนตก ไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ประมาณเกือบสองกิโลละเจมหน่อ อ่าวันนี้เราจะไปตกปลาน้ำน่านนะครับเช่นเคยน้ำแห้งแล้วครับ ฝนมาตกหลายวัน มาเตอร์ขึ้นเลย
นั่งหลังแต่คนนี้นั่งหลังเลย นั่งกลางหลังคุย
<laughs> กาวเตอร์นักอ่ะเตอร์คนหนึ่งต่อสองคนอ่ะเจม เอาเกียร์ด้วย ต้องปลดบนหนึ่งก่อน
ก็นี่กะ
ครับผมเปลี่ยนแผน เดี๋ยวลุงลองเจ้าทินจะไปส่งนะครับ ลุงลองใจดี อ๋อแต่ยันจอเบ็ดจะนี่แต่ เออ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็น อ่า
อ่าหลังเนี่ย
อ่าดอยเสมอดาวนะครับ
เดี๋ยวไม่รู้
แล้วก็จะมีผาสิงห์
ขึ้นได้สามลำสามคนพอนะ
แล้วตรงนู้นก็จะเป็น ผาชูนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกัน
เล็กครับ
ก็เวลาอยู่ตรงเสมอดาวตรงข้างบนเราจะมองเห็นลำน้ำน่านนะฮะ
มาบ้านมาคืนนึงมาคือกับรถมันลำ มาคนเดียว
ก็น้อยน้อยมากที่จะมีโอกาส
บ้านเนาะ
ที่จะมามา ชมอยู่จุดด้านล่างนะค้รับ
ถึงแล วต้น ตัดไฟกันนี่นี่
มันน้ำมาแห้งเดี๋ยวน้ำแห้งกูไปกินดอนไป
อืม
นี่หน้าน้ำ
ร้อน
อันนี้ขอ
ฮะ อ๋อตรงข้ามน้อยนะ
อ๋อ ถึงแล้วครับจุดตกปลาของเรา เอ๊ะถึงแล้วครับ
ป่าสิงเนาะ
อ่าสองคนคนเดียว
ลงไปแต่คนแต่คนก็กำเหี้ยไปเหมือนกัน
ที่โซ่เก่าเฮียดึงเฮียไปเด้อ
ดึงดึงเฮียไปด้วยดึงเฮียไปด้วย
ไปเด้อ ลงไปแต่คนแต่คน
เออพ่อมพ่อมมา
เอา
อันละฮันอันตรายสุดนะ
เอาเมาแบบน้อยแบบป้าลุงลงมาแล้วแม่
แม่นดีแล้วดีว่าลุงลุงลองไว้มาส่งนะ
เฮ้ย มันเนาะเจี๊ยก
บ่บ่
โอ้ กำแอกอะ
ขึ้นไปกับเจม
กำเจ้าแอกอะเยอะกะไรกะ
อากาศร้อนมากครับทุกคน ไม่ไหวแล้วต้องแช่น้ำก่อน โอ้ ลึกแค่ไหน เย็นครับ
เฮ้ยดำหน้าเลยดำหน้า
ตามไปกำหน้าไปพอปากครั้ง พูดมันใช่
เย็น
หนอตีนยังพอดีว่ะ
พอเขาเลาะเลาะกับเก็ตกะ
มันเก็ตเลยนะ
เย็นเนาะ ใจวันทิ้งห้อนครับร้อนครับทุกคน มันจะตื้น ผมรุดแล้ว ดู ดู
ดึงเวททันเตอร์กับตื้นแล้ว
แช่เย็นๆครับน้ำ เมื่อกี้พี่พี่คอนจะจมน้ำเมื่อกี้ <laughs> น้ำลึกตีนวิทเลยนะ
บอกแล้วว่ามันลึกถ้ามากินเหล้าหลายก็มีลงเออตีวิตอะไรท่าน
อ่ะครับมันมันตัวแรก
นะคือสเลปจ้านะหน้าคู่น่ะย้ำ
โอ้ย
เซนเจมครับปลาคังหน่อเจมห้อง
ครับ
ปลาคังปลาคังปลาปลากดคัง
ปลาคัง ปลากดคังนะครับ นี่ เตอได้ปลาไง
ได้อยู่ได้ไอ้เฮ้ย
ได้ก่อนเจมค่อยๆดึง
ดึงเถอะดึงเถอะ
ดึงแก
หันตัวเลยด้วยก่อน เย็นจริง
เอา
ปีก็เตอร์
โอ้ย
มาจอก
สวยไปยัง
มาจอกลาบกำกันเด้ เออมึงวัดในช่องฮะกูไม่ได้กินยังเนาะ กำไปยกไว้
ไปไปเร็ว
ไปคือลงไปคือกันลงนะไปคืออันไหนลงนะ
ๆ
พี่ตัดกันสองเบ็ด
ไป
เฮ้ย
มันก็ยกกันขึ้นเหรอ
อ๋อนี่พ่นหนึ่งก่อน โอเค
ตัดมาสองกันปุ่นปุ่น
ไปอย่างค่อยๆไป
ไปเอาไปขังเนี่ย
นะครับ
ที่เขาที่จอมที่เขาที่แล้วปลากระจอกปลาจอก
ปลาจอก
จอกกระบัด
ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ นี่
ตัวผู้ตัวเมีย ปลากระเทย
เก๋ๆนะ อ๋อปลาจอก ไป จิกุ้ง เยอะแยะครับไปครับเก็บของพอได้ปลาพอประมาณนะครับพอได้ต้มได้ ได้ลาบเนาะเดี๋ยวเขาไป ทำกับข้าวกันห้างลุงลองนะครับเนาะ เดี๋ยว ลุงล่องนะครับจะโชว์ลาบปลา เพื่อกิน
ร้องว่าปลาสวายกิน
อ้าวปลดสมอ
มาได้
เดินทางกลับไปห้างนะครับ ถอยมาบึกบึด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 ถอยมาละ
นั่งลงมาโชว์กินตกน้ำอะไรโย่ปะ
พี่ตัดกระเป๋าจะ
พี่โชคดันดันใหม่
ดันไม่ฮะนะ
เปียกกันนะ
นี่ก็อย่าเบี้ยกันไอ้นี่นะพี่โชคพี่โชคโชว์ผลงานทีมโชว์ครับประมาณสิบ
เอาขึ้นเนี่ยโชค
สิบกว่ากิโล
เอาขึ้นมาเลย
ขนาดว่าตั้งใจเนาะยัง
ก็ได้บัดตั้งใจ
ไอ้ตรงข้ามมาหาปลาหนีไอ้หนีมันล่ะ
เออคนนี้หมด สู้หาแบบเตือนๆเข้ามาได้นะ เล่นน้ำไปตัวครับตกป่าไปตัว
ถ้ามีกินร้อนหนามัดสองกันใส่ขาอะไร
เลิกอย่างนี้ลุบหัวค่ะโม่หันหนึ่งนะไอ้เนาะ เออ เออยิงตับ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 ครับ โมเนี่ยอันตรายครับจำเชียว โอ้ยางเตียว โอ้ถ้าเคียงมาแห้งมาขึ้นอ่ะเนี่ย ถ้าเคียงมาแห้งมาขึ้นอ่ะเนี่ย อ้าวถึงแล้วนะครับ
ข้าจับว่ะ
อืมกล้าจับเลยพอดีอ่ะ
<laughs> ดับเลยก็ เออ
ลืมแม่นละ ผมโหดงต้องดับเชียงไหล
ตัดไปได้กว่าตัดตอนนั้น
ฮะ
ดับแนวนะ
ดับฮะฮะกับพี่น่ะ ฮะก่อยเคยอยู่อันดามันมามากี่ปีไอ้ อันดามันอันดามันมาใจทะเลนะอ่ะเป็นอ่าวอบนวดไอ้ <laughs> เอ๊ปลอดภัย
ลงเดี๋ยวกูเก็บเบ็ดสี่เฮียแล้วมันนั่นไปเลย
ไปเตอ
พี่เกี่ยวหอมหุงย่างมันไหมนะเต้ยหุงย่างหอมเนี่ยนะ
เออหัวยังหัวยังผ้าขอ
เออนะผ้าเกี่ยวมากันแล้ว
เฮ็ดอันนั้นเออนั่น
เอาเอาเอาละก่อน
บ่ออกอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเอาป่าไป
เสียมเลย
ทางไปเลยนะ
ฟิวฟิวฟิว
ชุ่มอย่างงอบ